เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 31 ตุลาคม 2563 นะครับเนาะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันฮาโลวีนกับวันลอยกระทงนะครับ เดี๋ยวก็รีบก่อน นะครับเนาะซึ่งวันนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปลอยกระทงกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปลอยกันที่ไหนเดี๋ยวเราตามมากันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันที่ม.จุฬากันแล้วนะครับตอนนี้
ถ่ายมาเลยเนี่ย ถือให้
นะครับ กระทงเดี๋ยวเราไปลอยกระทงกัน
ดูดีๆด้วย เดี๋ยวตกลงไปนะ แม่เอาลงไม่ได้นะ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ลอยกระทงไปแล้วนะครับ เป็นกระทงเทียนตอนนี้บรรยากาศตอนนี้ สรุปมาแล้วครับ วันนี้เรามาถึงกันแค่นี้แหละตอนนี้เราลอยกระทงแล้วเราก็กลับ คนเยอะ เอาละครับตอนนี้ขึ้นรถมาแล้วครับเนาะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเนาะตอนนี้เราได้แวะสามย่านมิตรทาวน์มานะครับเนาะได้ซื้อของกินไปหลายอย่างอันนี้เดี๋ยวเรานี่ซื้อชาทามืออีกแล้วเนาะ แวะสามย่านเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายรูปเช็คอินให้ดูเลยเนาะ ครับเดี๋ยวเรากลับตามไปกันที่บ้านครับ เอาละครับ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะครับเนาะตอนแรกก็อยากไปไอคอนสยามนี่แหละ แต่พอดีตอนนี้มันก็ ตอนกลางออกไปนี่ก็เย็นแล้ว6 โมงกว่าจะทุ่ม2 ทุ่มจะทุ่มหนึ่งอะไรในนี้แล้ว แล้วกว่าจะไปเอกตอนเย็นก็รถไฟฟ้าก็ยัง สายสีทองเนี่ยก็ยังน่าจะยังสร้างไม่ถึงไอคอนสยามนี่แหละเนาะเราจะไปกว่าจะเดินไปอีกแล้วมันตอนกลางคืนด้วยนะครับเนาะว่าเดี๋ยวปีหน้าแล้วกันเนาะทีนี้ตอนแรกก็ขับรถไปกับกำลังจะไปสะพานพระราม8ทีนี้ก็หาที่จอดรถไม่ได้สักทีตอนนี้ก็นั่งกลับมาที่สวนลุมก็ แล้วก็วนไปจนได้ไปที่ม.จุฬานี่แหละครับ ในวันนี้เนาะ ตอนแรกก็เข้าไปปุ๊บวันนี้ก็หาทางเข้าใช่ไหมก็เข้าไปได้ นี่ก็หาซื้อกระทงกระทงก็จะเป็นกระทงเทียนก็จุดกระทงเทียน เนาะทีนี้ก็ลอยกระทงไป แต่พอตอนกลับจะหาทางออก <laughs> พอจะหาทางออกเจอนะแล้วตอนถ่ายคลิปตอนนั้นคือแบบจะพูดมากว่าอีกก็เดี๋ยวแบบกล้องเห็นข้างหลังแบบมันจะชนคนอยู่แล้วอ่ะ นะครับเอาละครับเป็นไงกันบ้างครับ เนาะถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ดูผ่านทาง Facebook และ YouTube ก็ลืมกดไลค์นะครับ และถ้าดูผ่านทาง YouTube ก็ลืมกด Subscribe เพื่อติดตามช่องของนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาลงคลิปไปจะได้มาแจ้งเตือนนะครับเอาละครับ ขอขอบคุณการติดตามรับชมนะครับไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ